แล้ววันนี้มาอยู่กับผมโอ Car Butler นะครับ แล้วมาพบกับเจ้า Hyundai Grand Starex Premium นะครับ คันนี้เป็นโฉม เอฟ แอล สิบแปด นะครับผม เป็นรุ่นที่ minor change มาแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ชุดแต่งจะเป็นรุ่นใหม่หมดเลย และล้อลายใหม่เลยครับ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลยนะครับ ซึ่งแก้ปัญหาข้อเสียของตัว Hyundai ได้อย่างดีเลยครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับผม อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับผม ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดน้ำมันและอัตราเร่งที่ดีนะครับสำหรับตัว Hyundai คันนี้นะครับครับผมคันนี้มากับล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ และตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับผม และที่สำคัญเลยครับ คันนี้เจ้าของเก่าติดบันไดข้างเพิ่มมาให้แล้วครับ ด้านซ้ายและด้านขวา ช่วยในการขึ้นลงให้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ นี่เลยครับสำหรับตัวบันไดข้างนะครับ นี่ครับ อันแน่แล้วที่มาต่อกันที่ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโฉมที่ minor change แล้วนะครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของที่เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีโลโก้ตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นรุ่นพรีเมียมก็คือจะไม่มีคอนโซลกั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับว่าตัวไม่มีคอนโซลกั้นเป็นยังไง นี่ครับที่สำคัญเลยครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่อเนกประสงค์มากๆเลยครับ ขนของก็ได้ขนคนก็ได้สบายเลยครับตัวนี้ ถ้าอย่างเรานั่งไม่เยอะเราสามารถพับเบาะเข้าไปได้นะครับ ส่วนของเบาะนะครับ สามารถปรับแยกเป็น หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับสำหรับตัวเจ้า Hyundai Grand Starex Premium คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูจุดขายของตัว Grand Starex คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ จะแตกต่างกับรุ่น วี ไอ พี ตรงที่ไม่มีคอนโซลกั้นนะครับทำให้พื้นที่ใช้สอยของตัวที่นั่งห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างขวางมากเลยครับ นี่ครับ มาพร้อมกับเบาะ วี ไอ พี นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เจ็ด ที่นั่งนะครับ มีเบาะ วี ไอ พี หนึ่ง คู่นะฮะแถวหลังเป็น ห้า ที่นั่ง และจอเพดานมีมาให้แล้วนะครับสำหรับตัว Grand Starex Premium คันนี้นะครับ ครับผมเรามาอยู่กันที่ภายในของตัว Hyundai แล้วนะครับ เบาะนี่นั่งสบายมากเลยครับ ผมนี่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ ถือว่านั่งได้สบายค่อนข้างดีเลยครับสำหรับตัวนี้ ที่สำคัญเลยครับตรงหัวหมอนนะครับเขามีเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่า เบาะมีที่รองน่องมาให้เรียบร้อยครับสำหรับตัว Grand Starex คันนี้นะครับ ในส่วนของคนนั่งด้านขวานะครับ ก็จะมีที่วางแก้ววางของมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ อีกอย่างเลยครับรุ่นนี้ครับแอร์สามารถ control แยกด้านหน้ากับด้านหลังได้นะครับ เราสามารถปรับด้านบนนี้ได้เลยครับผม จอครับ รุ่นนี้มีจอมาให้ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ จอตัวนี้ sync กับจอด้านหน้านะครับ ก็ถ้าเล่นตัวไหนก็ออกคู่กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูจุดเด่นของคันนี้เลยครับ เลขไมล์ครับ ไมล์น้อย เจ้าของเก่าใช้น้อยมากๆเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับว่าไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ เจ้าของเก่าใช้น้อยมากเลยฮะ อีกอย่างเลยครับ ฟังก์ชันคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดอยู่แล้วครับ ออปชันเต็มครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มจากฝั่งขวานะครับ ก็มี Cruise Control นะครับ สามารถรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้นะครับ ไฟหน้านะครับ รุ่นนี้เป็นโฉม เอฟ แอล หนึ่งแปด แล้วก็มีการให้ไฟหน้าอัตโนมัติมานะครับ และด้านล่างนะครับ มีปุ่มปรับเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับผมตัว control ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟห้องโดยสารด้านหลังนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับ มีตัวนี้ครับ ป้องกันลื่นไถลนะครับ มีมาให้แล้วในตัว เอฟ แอล หนึ่งแปด ตัวนี้ เรามาต่อกันที่ด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของการ control ฟังก์ชันวิทยุทั้งหมดนะครับ ตัวในส่วนของพวงมาลัยนะครับ แล้วมาต่อกันที่แดชบอร์ดตรงกลางนะครับผม อ่า นี่ก็จะมีส่วนวิทยุนะครับ วิทยุก็จะมีในส่วนของ Mirror Mode นะครับ รองรับ Android Auto นะครับ สามารถ Connect Bluetooth โทรศัพท์ได้ มี Navigation ให้นะครับ มี ยู เอส บี นะครับ มีตัว Streaming ตัวนี้ต่อ iPod ได้ และที่สำคัญเลยครับ คันนี้มีตัวในส่วนของ Smart View กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ ก็จะมีด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับสำหรับตัว จอของตัว Hyundai Grand Starex คันนี้นะครับผม ในส่วนของแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลมาให้นะครับ ปรับอุณหภูมิแยกด้านหน้าด้านหลังได้นะครับ และที่สำคัญเลยครับโฉมนี้ครับ มีเบาะปรับ ลมเย็นลมร้อนมาให้นะครับ ในส่วนของคนขับด้านหน้านะครับ ส่วนของเกียร์นะครับ คันนี้ก็จะมี สอง โหมดนะครับ โหมดเกียร์ธรรมดา แล้วก็โหมดเกียร์ออโต้มาให้เลย คันนี้เป็นเกียร์ ห้า speed นะครับ เราสามารถ change เกียร์เองได้นะครับ เล่นเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ และยังมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ สอง พอร์ต และพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ และตรงนี้นะครับ ในส่วนของที่เก็บเหรียญนะครับ แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะให้นะครับผม และที่สำคัญเลยครับ สุดท้ายแล้วครับสำหรับตัว Grand Starex Premium คันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ สองล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ เรานำเสนอขายอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทครับ ประหยัดไปได้ หนึ่ง ล้านเลยครับลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ประหยัดไปได้ หนึ่ง ล้านนะครับ ได้รถ วี ไอ พี สภาพดีๆ ไมล์แค่ สามหมื่น อย่างนี้ไปใช้เนี่ย คุ้มสุดๆเลยครับผม ประหยัดไป หนึ่ง ล้านนะครับ ขอย้ำนะครับ ไมล์สามหมื่น นะครับ ย้ำนะครับ และสุดท้ายนะครับ รีบทักเข้ามานะครับ ยังไงขอฝากช่องทางต่างๆของ Car Butler ไว้ด้วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจคลิปและวิดีโอดีๆของ Car Butler ก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ หรือทักไลน์หรือว่าติดต่อโทรเข้ามาได้เลยครับ ทางเรามีทีมงาน support พร้อมนำเสนอและพร้อมคุยกับลูกค้าตลอดเวลาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ